คืนนี้เดือนเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงเจ้า และเป๋นคืนตี้เกิดจันทรุปราคา เป๋นวันพระตรงกับงานประเพณีลอยกระทงของหมู่เฮาจาวไทย ตี้พักอาศัยวันนี้นิติบุคคลเปิ้นจัดหื้อมีก๋านทำกระทง โดยใจ๊วัสดุธรรมชาติตี้บ่ทำลายสิ่งแวดล้อม ทำเสร็จก็เอาไปลอยขอขมาพระแม่คงคา ได้เกยทำสิ่งสกปรกลงไป ก็จะได้ใจ๊จีวิตหื้อเป๋นสุขในก๋านร่วมสืบสานประเพณีโบราณของไทยเฮาเจ้า
ประกวดสาวสวยพริ้งพราวผิวขาวดังหงส์ ไทยลาวจีนแขกมากมาย กองเชียร์หญิงชายรำกง รอรุ่งนางงามกระทง แต่งชุดไทยสวยงามตา
มาเรามาช่วยกันรำวง มาลอยกระทงเพื่อขอขมา จุดธูปบอกแม่คงคา ที่ผ่านมาลูกขออภัย จันทร์เพ็ญเริ่มสาดแสง ท้องฟ้าแดงเผาเทียนเล่นไฟ ประนมมืออธิษฐาน เจอคนจริงใจ ในคืนวันลอยกระทง
ณ วันนี้ข้าเจ้าม่วนแต๊ ขอนำบรรยากาศดอกไม้ไฟหน้าไอคอนสยาม โดยได้รับอภินันทนาการจากคุณนฤมล นำมาหื้อได้ชมความงามฟากฟ้าเหนือแม่น้ำเจ้าพระยาในค่ำคืนวันลอยกระทงปี๋ 2565 เจ้า